โอเคผมว่า เอส ซี บี ดูดีขึ้นมากนะครับ ประเด็นที่กด valuation ของ เอส ซี บี ไว้เนี่ยคือเรื่องเรื่องคริปโตซึ่งผู้บริหารก็ออกมาชี้แจงแล้วก็มีตัวเลขแล้วว่าจริงไม่ได้เยอะมากเลยนะครับเป็นส่วนน้อยมากก่อนหน้านี้ไม่ได้ชอบมากนะแต่ว่าตอนนี้ขยับอันดับขยับขึ้นมานะครับจากท้ายๆตารางตอนนี้ขึ้นมาอยู่เป็นหัวตารางแล้วเป็นอันดับสามชอบมากกว่าจริงชอบมากกว่า ที ที บี นิดนึงตรงนี้ว่าพอก็เป็นแบงก์ใหญ่
ขออนุญาตไปที่แบงก์ยอดนิยมนะครับ จากคำถาม เอส ซี บี เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ นะคุณไอซ์มีมุมมองยังไงต่อ เอส ซี บี ถ้าเทียบกับเพื่อนในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ด้วยกันสำหรับ เอส ซี บี ครับ
โอเคผมว่า เอส ซี บี ดูดีขึ้นมากนะครับ ประเด็นที่กด valuation ของ เอส ซี บี ไว้เนี่ยคือเรื่องเรื่องคริปโตซึ่งผู้บริหารก็ออกมาชี้แจงแล้วก็มีตัวเลขแล้วว่าจริงไม่ได้เยอะมากเลยนะครับเป็นส่วนน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับ balance sheet ของแบงค์ทั้งหมดนะครับดังนั้นประเด็นนี้เป็นเป็นแค่ความกังวลนะครับไม่ได้มีผลกระทบกับตัวเลขนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เราเห็นว่า เอส ซี บี ดีขึ้นเยอะเนี่ยคือหนึ่งคือเรื่อง คุณภาพสินทรัพย์ นะครับที่
อืม
เขารายงานตัว เอ็น พี แอล ที่ดีขึ้น นะครับแล้วก็ผู้บริหารมีการให้ตัวเลข
ครับ
การจัดเก็บเงินสด นะครับก็คือลูกค้าที่ผ่อนเข้ามาเป็นเป็น cash จริงๆมันดีขึ้นไปจนถึงระดับก่อนโควิดแล้วด้วยซ้ำนะครับในไตรมาสสองนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าคุณภาพสินทรัพย์ที่ที่เราเห็นว่าน่าสบายใจมากขึ้นของ
ครับ
เอส ซี บี เนี่ยน่าจะ improve ขึ้นได้ต่อในครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ภาระการตั้งสำรองเนี่ยจะค่อยๆลดลงนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยก็คือว่า เอส ซี บี เองมีมีพอร์ตสินเชื่อบ้านค่อนข้างใหญ่นะก็เป็นเจ้าหนึ่งแหละที่ปล่อยสินเชื่อบ้านเยอะนะครับถ้าฟังจากฟาก
ครับ
sector อสังหาเนี่ยก็เห็นว่ามีการเปิดตัวใหม่เยอะนะครับมีการโอนเยอะนะครับในครึ่งปีหลังนะครับยอดขาย Pre-sale ต่างๆก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมคิดว่าอันนี้เองอันหนึ่งก็เป็นตัวช่วยเสริม ภาพการเติบโตของสินเชื่อของ เอส ซี บี ในช่วงครึ่งปีหลังได้นะครับ
ครับ
ไม่นับฝั่ง corporate loan นะครับที่เขาเองก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ
อืม
ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือตัว เอส ซี บี เนี่ยจะมักจะถูกเทียบกับ K-Bank แหละ นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาแพงกว่า
อืม
K-Bank นะแต่ตอนนี้หลังจากมีประเด็นเรื่องคริปโตเรื่องอะไรพวกนี้ก็โดน
ครับ
de-rate ลงมาจนเทรดใกล้เคียงกับ K-Bank แล้วนะครับแต่ด้วย
อืม
performance ที่ค่อยๆดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่าก็มีโอกาสที่หุ้นเองจะยังยัง perform ได้ดีกว่ากลุ่ม นะครับดังนั้นเนี่ยก็
ครับ
เอส ซี บี เองก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าพื้นฐานดีขึ้นมาก นะครับหลังจากอ่านงบในไตรมาสสองแล้วก็ฟัง message ตัว analyst meeting ที่ผ่านมานะครับ
ครับ ชอบ เอส ซี บี มากที่สุดในกลุ่มแบงค์ไหมครับ คุณไอซ์ครับ
ใช่ครับตอนนี้เลือกเป็นเบอร์หนึ่งนะครับในกลุ่มแบงก์ครับ
ครับ ซื้อแนะนำซื้อ เอส ซี บี เป้าพื้นฐานกลางปีหน้าเท่าไหร่ครับคุณไอซ์
โอเค เอส ซี บี แนะนำแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทครับ
เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทนะกลางปีหน้านะครับ แนะนำซื้อชอบมากที่สุดในกลุ่มแบงก์เอาละครับ ขยับมาที่ ที ที บี ทหารไทยธนชาตินะครับ นะถ้าเทียบในกลุ่มแล้วเนี่ยอยู่อันดับไหนครับ อยู่ตรงไหนของกลุ่มครับ ที ที บี ครับคุณไอซ์
ตัวนี้จริงๆมามืดนะผมก็ก่อนหน้านี้ไม่ได้ชอบมากนะแต่ว่าตอนนี้ขยับอันดับขยับขึ้นมานะครับจากท้ายๆตารางตอนนี้ขึ้นมาอยู่เป็นหัวตารางแล้วเป็นอันดับสาม นะครับ ที ที บี เนี่ยผมคิดว่า กลยุทธ์ที่เขาปรับปรุงปรับเปลี่ยนมาในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย เริ่มเห็นผลแล้วก็น่าจะเป็นตัวช่วยได้ดีในครึ่งปีหลังนะครับอย่างแรกเลยคือการหารายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ย
ครับ
นะครับก็คือการขายประกัน
อืม
<coughs> นะครับกับการ การขายประกันผ่านผ่านสาขาเนี่ยที่เขาทำได้ดีขึ้น นะครับเพราะมีการปรับเปลี่ยนวิธีนะครับมีการ
ครับ
cooperate กับ partner นะครับอย่างอย่าง
อืม
Prudential เนี่ยให้เข้ามาช่วยแนะนำหรือว่าเพิ่ม product ขึ้นมาเนี่ยเราเริ่มเห็นผลในไตรมาสสองและไตรมาสสาม สี่ผมคิดว่าจะยังไปต่ออีกนะครับกับอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่เป็น Ecosystem ที่เขาทำขึ้นมาสำหรับคนที่มีรถนะเพราะว่าจับมือกับธนะที่เขาควบรวมกับธนาชาตินะก็จะมีกลุ่มลูกค้าหนึ่งที่มีรถเยอะเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เองก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เขา offer ทั้งประกันภัยนะครับหรือว่าการร่วมมือกับ partner ต่างๆนะครับไม่ว่าจะซื้อขายรถมือสองนะครับหรืออะไรพวกนี้ น่าจะเริ่มเห็นความชัดเจนในครึ่งปีหลังด้วยเช่นกันนั้นพัฒนาการหารายได้ผมว่าค่อนข้างดีนะครับ อันที่สองเนี่ยคือฝั่งสินเชื่อที่ไปบุกฝั่งธุรกิจที่เป็น retail มากขึ้น นะครับเริ่มมีบัตรเครดิตออกมานะครับตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วย enhance ตัว yield ของเขานะครับในขณะที่ cost of fund เนี่ยผู้บริหารบอกว่าล็อกไปเกือบหมดแล้วแหละแต่ค่อยๆเร่งออกตัวพวกเงินฝากที่ระยะยาวมากขึ้นรองรับตัวภาวะดอกเบี้ยขึ้นนะครับดังนั้นก็เป็นแบงค์ที่ manage ตัวภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนสุดท้ายคือคุณภาพสินทรัพย์นะครับที่เราคิดว่า
ครับ
เขาเอง คุมคุณภาพสินทรัพย์ได้ดีกว่าที่คาดไว้พอสมควร นะครับเราเห็น
ครับ
เอ็น พี แอล formation ที่ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะ
อืม
นะครับเราเห็น เอ็น พี แอล ratio ที่ที่ปรับลงด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ coverage ratio ของเขาเนี่ยแม้ว่าจะต่ำกว่าเจ้าอื่นแต่ว่าเป็นเรื่องมาตรฐานบัญชีนะที่ของเขาตัดตัวตัวพวก หนี้เสียกับตัว accrued interest ไปเลยนะครับเลยทำให้มันดูน้อยกว่าจริงๆถือว่ายังยังมีพอสมควรแหละ นะครับดังนั้นผมคิดว่าภาพ asset quality ของ ที ที บี เองก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ดีกว่าที่เราเคยเคยมองเอาไว้เมื่อตอนต้นปีด้วยเหมือนกันนะครับไม่นับ valuation นะฮะที่เทรดอยู่มานัก
ครับ ครับ
ศูนย์จุดห้า เท่า book ซึ่งถือว่าถูกมากนะเมื่อเทียบกับกลุ่มแบงก์ด้วยกันนะครับดังนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่
ครับ ครับ
ที่ผมชอบมากขึ้นนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับสามนะครับในกลุ่ม
ครับ ชอบมากที่สุดเป็นอันดับ สาม ของกลุ่มแบงก์ ที ที บี ทหารไทยธนชาติ หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อ ที ที บี ไหมครับ ถ้าแนะนำซื้อเป้าพื้นฐานกลางปีหน้าเท่าไหร่ครับ
แนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า บาทครับ
แนะนำซื้อ ที ที บี นะครับ เป็นอันดับ สาม ของกลุ่มเป้ากลางปีหน้า หนึ่งบาทห้าสิบเก้า สตางค์ถูกต้องนะครับคุณไอซ์ครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ สาม นาทีสุดท้าย อันดับ หนึ่ง เอส ซี บี อันดับ สาม ที ที บี อ้าว แล้วรองแชมป์ในกลุ่มแบงค์ใครครับคุณไอซ์เฉลยให้ครบเลยครับ
อ๋อโอเคถ้ารองแชมป์ก็คงเป็นตัว บี บี แอล นะครับที่ที่เราชอบ ชอบมากกว่ายิ่งชอบมากกว่า ที ที บี นิดนึงตรงนี้ว่าพอก็เป็นแบงก์ใหญ่ อ่ามีสินเชื่อฝั่งที่เป็น corporate loan เยอะกว่านะก็จะจะปลอดภัยกว่า นะครับแล้วในภาวะดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย บี บี แอล ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าจะได้ประโยชน์เยอะสุดแล้วเพราะผมเชื่อว่าดอกเบี้ยฝั่งที่เป็น เอ็ม แอล อาร์ เนี่ยมันน่าจะขึ้นได้ก่อนตัวที่เป็น เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ valuation ใกล้เคียงกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนีกันมากกับ ที ที บี นะครับ
ครับ แนะนำซื้อ บี บี แอล ในฐานะรองแชมป์กลุ่มเป้าพื้นฐาน บี บี แอล กลางปีหน้าเท่าไหร่ครับคุณไอซ์
อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทครับแนะนำซื้อนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทนะกลางปีหน้านะครับคุณไอซ์ครับ
ได้ครับ
ขออนุญาตแจ้งให้ทราบย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านที่อยู่ใน Money Plus Online ศูนย์หนึ่งศูนย์ หลักสูตรที่ สิบ ของ Money Plus Special เจอกันวันอังคารที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมตอนทุ่มหนึ่งนะครับ เนื้อหา สอง ครั้งยังไม่จบอะนะครับ อัดแน่นมาก แล้วก็เป็นเนื้อหาที่นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในภาวะตลาดแบบนี้นะครับ ท่านที่พลาดรอบสด สอง ครั้งแรกแล้วประสงค์อยากจะชมย้อนหลัง แล้วก็ยังมีเวลาที่จะไปร่วมเรียนสดกับเราอีกในครั้งต่อไปในวันอังคาร ยี่สิบสาม สิงหาคม สนใจเชิญนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว สิทธิ์เก่ายังคงได้รับส่วนลดเป็นพิเศษนะครับ นี่คือโปร หนึ่งบวกเก้า Money Plus Online ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บวก Money Plus Online ศูนย์ศูนย์เก้า สองหลักสูตรนี้ในราคาพิเศษ แล้วก็รับหนังสือ หนึ่ง เล่ม เลือกเอาได้เลยครับ จะเป็น Chart Pattern หรือ Technical Analysis สนใจเชิญนะครับ นะสิทธิ์เก่าพิเศษอยู่แล้ว แล้วก็สิทธิ์ใหม่เชิญได้เลย เป็นประโยชน์มากและก็เหมาะกับสถานการณ์ในช่วงนี้เป็นอย่างยิ่ง